เลยนะครับคุณผู้ชม ถามว่าท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านจะมีโอกาสได้เป็นผบตร กับอายุราชการที่เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดปีหรือไม่ นี่คือคำถามครับอาจารย์โต้งจะ ในมุมมองของอาจารย์โต้งครับ
อันนี้ตอบยากนะครับคุณ
ก่อนนะฮะเงื่อนไขเนี่ยทั้งสองเรื่องเนี่ยมันจะอยู่เรื่องวินัยเป็นหลัก วินัยเนี่ยจะเสร็จก่อนภายในปีครึ่ง
โอเค ครับ
มันจะเป็นตัวชี้วัดถ้าไม่ผิดปั๊บเนี่ยเขากลับเข้ามาเลยพอกลับเข้ามาเลยเนี่ย เขาเป็นแคนดิเดตได้เลยนะครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่มันต้องไม่ต้องไปรอไป
โอเคโอเคผมเรื่องตรงนี้ไปนั่นหมายความว่าถ้าถ้าวินัยไม่ผิดปุ๊บภายในปีครึ่งกลับมากลับมาเสร็จปุ๊บ
ต้องกลับ
ท่านก็ยังเป็นแคนดิเดต
เป็นเนี่ย
ผบตรได้
ใช่ครับเพราะว่าทางคดีอาญาเนี่ยก็ก็ว่ากันไป
อ๋อโอเคโอเค
จะสู้คดีกันไปพิสูจน์ความผิดความจริงก็ว่ากันไปแต่ตัวชี้วัดในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่คดีวินัยครับ
อ๋อ อาจารย์โต้งถ้าเป็นกรณีนี้ความหมายคือถ้าวินัยไม่ผิดกลับมาเป็นรองผบตรแล้วก็เป็นแคนดิเดตผบตร
ครับ ครับ ขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับขออนุญาตเรียนว่า
จะ
ขึ้นอยู่กับการเมืองณช่วงเวลานั้น
โอ้โห
เพราะงี้ครับเพราะว่าตามกฎหมายตำรวจพรบตำรวจแห่งชาติฉบับปัจจุบันนะ
ฮะ โอเค อืม
ก็ให้อำนาจท่านนายกนะฮะ
ฮะ
ว่าจะหยิบชื่อใคร
โอเค
เข้าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเพื่อเสนอแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อไป
อืมอืม
ก็วกกลับมาในประเด็นที่ผมบอกว่าถ้าการเมืองดี
อืม
เราก็จะได้ตำรวจที่ดี
อืม อืมอืม
แล้วประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุขอาชญากรรมก็จะลดลง
อืม
ก็ต้องมารอลุ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นการเมืองอย่างปัจจุบัน
อ่า
ผมว่าท่านผู้ชมมีคำตอบครับ
โอเค
ครับ
ครับอ่ะอีกประเด็นหนึ่งครับสั้นๆคือใน
ผมเป็นนักวิชาการ
<laughs> แต่อาจารย์ต้องมีข้อมูลอ่ะอาจารย์ต้องมีข้อมูลอ่ะผมเชื่ออาจารย์ต้องมีแบบว่าอินไซต์
ครับ ครับ ครับ
มีไหมฮะอาจารย์
ก็คือเป็นเราเป็นนักวิชาการเราไม่ได้เป็นอยู่ในรัฐบาลก็คือเราไม่ทราบว่าตกลงใครเป็นแบ็คนะครับแต่แน่นอนก็คือโดยกลไกเนี่ย
ฮะ
ในเมื่อการเมืองคุมตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ก็ต้องมีการเมือง
ครับ
ที่จะหนุนอยู่เหมือนกัน
ครับ
ขออนุญาตเรียนเสริมอย่างนี้นะครับ
ครับ
จากข้อมูลการศึกษาวิจัย ตำรวจทั่วโลกนะครับเขาบอกว่า ประเทศใดก็ตาม การเมืองดี ตำรวจจะดี
อือฮึ
และประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุข
อือฮึ
ในทางกลับกันถ้าการเมืองไม่ดี
ครับ
ก็จะส่งผลให้ตำรวจก็จะไม่ดีและส่งผลให้ปัญหาอาชญากรรมก็ยังเป็นปัญหาที่สำคัญในประเทศนั้นๆผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่
อือฮึ
เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเองก็จะเห็นตรงกัน